ทุเรียนอีกแล้ว ชอบมาก ว้า ใหญ่โตมโหฬาร รอบนี้เป็นแบบ น่าจะเป็นแบบเนื้อไก่ฉีกนะคะ หนึ่ง สอง อร่อยจัง ดูความหนา ราคา 3,000 เยนเหมือนเดิมนะคะ ถามว่าแพงไหม ความจริงแล้วอยู่ไทยทุเรียนมันก็แพงเป็นปกติของมันอยู่แล้วค่ะ มาอยู่เนี่ยมันก็ต้องแพงเป็นปกติอยู่แล้ว ก็เหมือนพัชรินลี่อะค่ะ ที่สวยเป็นปกติแบบอยู่แล้ว พอดีแม่บอกนะคะว่า น้ำรินเป็นคนสวยนะ สวยเป็นปกติ แล้วก็โสดเป็นปกติด้วยนะคะ โสดเป็นปกติ แต่ตอนเนี้ยอยากใช้คำว่า รวยเป็นปกติจังเลยค่ะ จนเหลือเกินช่วงนี้ ไปซื้อมากินกันนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ฮะ ทุกคน มันอยู่อย่างนี้ มันเป็นเม็ดแฝด มันเป็นฝาแฝดนะ ใช่ไหม หรือว่ามันกลับทาง ดูความเม็ด เลอะหมดละ ดูเม็ด เม็ดเล็กมาก เลอะหมด ดูเม็ด ไหนอะ ดูเม็ด ดูเม็ด เม็ดเล็กจัด บ๊ายบาย